สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาดู ผึ้งโพรงนะครับ ที่ล่อไว้นะครับ ว่า เราจะตัดยังไงนะครับถึงเวลาตัดหรือยังหรือว่าเราจะตัดยังไงนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ เป็น ที่ทำไว้นะครับ <coughs> ใช้ ปูนซีเมนต์นะครับ อันนี้ไม่ได้ทำเองนะครับก็ซื้อมานะครับในราคาสองร้อยห้าสิบไอ้สองร้อยยี่สิบนะครับสองร้อยยี่สิบนะ อ่าหลังนี้นี่ก็ <coughs> ข้าววันที่สิบห้านะครับ ข้าววันที่สิบห้าเดือนสองนะครับสิบห้ากุมภาพันธ์นะ ก็ได้น่าจะประมาณเกือบเดือนกว่าแล้วนะครับเดือนกว่า นะครับเดือนครึ่งครับแต่ก็ยังไม่ตัดนะครับ หลังนี้ก็ยังไม่ตัดนะ ลองสังเกตดูนะครับว่าเราจะตัดได้เมื่อไหร่นะ เพื่อนๆลองสังเกต ผึ้งนะครับ ดู ผึ้งงานนะครับผึ้งงานผึ้งหาเกสรนะ ว่า ตัวผึ้งงานเขาเนี่ยมีเยอะไหมนะครับเขาเยอะข้าวเยอะไหมนะสังเกตดูนะครับ อีกอย่างนะครับ ถ้ารังเต็มนะครับ ถ้ารังเต็ม รังเต็มโพรงนะเพื่อนนะ ตัว ผึ้งนะครับ ก็จะออก มาเกาะข้างนอก นะครับข้างนอกข้างนอกรูนะครับรูเข้าโพรงนะครับเพราะว่าข้างในเนี่ยรังเต็มนะครับตัวเขาเนี่ยก็จะ ออกมานะครับถ้าตัวเขาเยอะนะ แต่รังนี้ คิดว่านะครับดูแล้วน่าจะไม่เต็มนะครับน่าจะไม่เต็มแต่ก็ยังไม่ได้ยกดูนะครับ คิดและคิดอ่า คิดว่านะครับน่าจะไม่เต็มนะครับรังนี้ เพราะว่าตัวผึ้งงานเขาก็ ยังไม่เยอะนะครับ เห็นไหมครับ ส่วนรังนี้นี่ถ้าตัดยังไงนี่เดี๋ยว จะทำ วิดีโอวิธีการตัดนะครับให้เพื่อนๆชมอีกทีนะครับ วันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับก็ ขอบคุณกำลังใจนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม